วันเดียววันเดียว
ฮะ
ห่าง
สองวัน
ห่างกันไปวันหนึ่ง
เออ
วันสองวันประมาณนี้ฮะ
แล้วพูดเหมือนห่างกันเป็นเดือนเลยดูนะ
อ้าวไม่ได้หรอกคนรักกันห่างกันวันเดียวก็คิดถึงจะตายอยู่แล้ว
อ๋อเนี่ยปากหวานอย่างเงี้ยแล้วแม่แม่จะไม่รักได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะ
จ๋า
ท่านใดที่ทำกุญแจรถหล่นไว้นะครับไปรับได้ที่เจ้าหน้าที่ท่านหน้านะฮะปากปากซอยเลยนะฮะเจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังไล่ไขอยู่ว่าคันไหนนะครับตอนนี้ นะฮะ
ถ้าขายได้อะถ้าขายได้
ไขได้กับขับกลับเองนะฮะ
โอเคสบายใจหน่อย
เพราะฉะนั้น เช็คดูนะฮะเช็คดูนะครับ กุญแจของใดของท่านใดหายนะไปรับได้ที่เจ้าหน้าที่นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ยังมีคนดูแลรถแทนเราตอนเราไม่อยู่
ครับผมครับผม
อ่า คิดบวกเกินชีวิตเนี่ย เดี๋ยวเราขยับจังหวะกันสักนิดหนึ่งฮะจัดกันไปฮะ
ครับ
แหมเกรงว่าฝนจะตกเหลือเกินวันนี้แต่เวลาจับมือกับพี่โอปักตะไคร้กันไปแล้วคนละต้น
โหงานที่แล้วมานี่มืดอย่างนี้เลยหัวหน้า
สุดท้ายโล่ง
โอ้โหท่วมมาครึ่งตะแคง
เล่นที่ไหนเนี่ยกลัวไฟดูดเลย
เอออะไรฮะอ๋อ
เอากระติก
อ๋อยังไม่หิวฮะไปก่อนฮะไปก่อนฮะ
เอาอะไรมาให้อ่ะ
ไม่รู้อะไรไม่รู้กระติก
อะไรนะ
อ๋อเอามาแจกชลบ เอามาแจกชลบพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ดูแล แล้วเราหิวน้ำหิวอะไรไม่เป็นหรือไงวะ
อ๋อ เออนักร้องหิวน้ำก็นักร้องก็หิวน้ำแล้วกันนะ
เออแล้วเดินผ่านใช่ อะไรนะ
อะไรนะ
โสม
อ๋อให้กินโสม
อ๋อจะกินโสม
โสม
นึกว่าเมื่อกี้พูดถึงลูกไปปู่โสมเฝ้าทรัพย์เอาพระมาให้เมื่อกี้
ใช่ไปไหนแล้วไม่รู้คุณพี่คนเมื่อกี้
เดินมาเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์เลยขอบคุณคุณพี่ด้วยนะฮะ
โอ้โห
เอาพระเครื่องมาให้
ใช่เดินมาขลังมาก
ฮะ เอาเอาไม่เป็นไรผมล้อเล่นถึงแพ็คไม่ได้บานเลยเนี่ยข้างบนเนี่ย โอ้ย ทั้งคืนเลยนะอั้นอย่างเงี้ย
อ๋อเขาเอามาให้นี่เขาเอามาให้นี่
เอาโอเคโอเคเอาก็ได้ครับขอบคุณมากครับ
เอา เรื่องเขากำลังเคลียร์เรื่องน้ำกันอยู่ สวัสดีเจ๊ฮวยด้วยนะครับเจ๊จ๋าฝั่งนี้ดีกว่าเจ๊จ๋า อ่าเจ๊สบายดีนะ
ฮะ
นี่แหละ ไม่ค่อยได้เจอได้เจอกันจ๋า
เรียกอะไรนะ
เจ๊ฮวยเจ๊ฮวย
เจ๊หวย
เจ๊ฮวยเจ๊ฮวย เนี่ยเราเคยมีประสบการณ์ให้หอยกันกลางสี่แยกมาก่อน
เดี๋ยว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  หัวหน้า หอยเฉยๆไม่ได้มันคือหอยอะไรหัวหน้า
ให้ หอยอะไรนะหอยอบอบแห้ง
อ๋อ หอยอบแห้ง
หอยอบแห้ง
อู้ตายหาแต่คิดอย่างผมนี่จังไรเลยนะ
<laughs> เจ๊สบายดีนะครับ
ครับ
อ่าครับผม ไม่เจอนานทำไมดูเด็กลงอ่ะ
อืม เออ
อ๋อ ชมไม่ได้ชมไม่ได้บ้ายอชมไม่ได้
ชมเป็นฟักเลยอ่ะ
ชมไม่ได้ชมไม่ได้
อืม
อะไรแกคุยอะไร พูดเบาๆรู้กันสองคน ไม่ออกไม่พูดออก ได้ได้ร้องเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับก็ อ๋อ อะไรนะ
สองคน
จริงปะเนี่ยเรื่องจริงป่ะ จริงเหรอ จริงจริงไม่บอกใคร
อย่าไปบอกใครนะคนอยู่เยอะแยะอย่าไปบอกใคร
ไม่บอกใครนะ เออไม่บอกเลยย้ำจังเลยยิ่งย้ำยิ่งบอกเนี่ย นั่นแหละ จริงๆเชื่อแล้วโอ้ยพูดแล้วขนลุกไปหมดเลย ก่อนมาวิ่งไปห้องน้ำจริงเขาบอกเขาบอกบอกว่าร้องเสร็จรีบกลับนะ
นี่เขาคุยกันเรื่องผีหรือไงเนี่ย เหรอ ฮะ
ผีดุ
อ๋อ อุ้ย สวัสดีแม่ลินด้วยฮะครับหัวหน้าฮะโอ้ยจ้าขอบคุณครับแม่ลินครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห แหม อย่างนี้ก็ตายที่อยู่เป็นเลย
นี่เดี๋ยวสิบแปดเจอกันอีกนะ
เจอกันอีกแล้วครับเจอกันอีกเจอกันอีก
เจอที่วัดศรีเขต
วัดศรีเกต
วัดศรีเขตเจอหัวหน้าไรอัน
โอ้โห
ซ้อมเรียกไปสักร้อยรอบดีกว่า
รวยเลย รวยเลยเนี่ย
กะปิดบ้านเลยไม่อันฮะผมช่วงนี้ช็อตให้
โอ้โห อ่ะไป
อ่ะขยับจังหวะนะฮะ